สวัสดีครับทุกคนวันนี้หลังจากเสร็จภารกิจจากอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับเราก็พาทุกคนมาที่วัดหน้องตะเคียนนะครับแห่งนี้เป็นโบสถ์สีขาวนะครับสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับทางด้านในว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกดนะฮะ โอ้สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชมนี่เลยทางด้านซ้ายมือเป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเย็นนี้เราจะมาถ่ายภาพกันที่นี่นะครับเก็บเก็บภาพนะครับที่นี่แต่ผมก็สวนล่วงหน้ามาก่อนนี่เลยครับ นี่ฟ้าก็สวยนะครับคุณผู้ชมที่มองไปเป็นพระพุทธร,รูปอีก28องค์นะครับซึ่งหลวงพ่อจเจ้าอาวาสท่านบอกว่าสร้างเสร็จภายใน13วันนะครับนี่คือพระอุโบสถนะครับหรือโบสถ์หรือสิมบัติเข้ามาชม ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันโอ้ตอนแรกเรกว่าเป็น j จดีนะครับคุณผ,ผู้ชมเรื้อเป็นองค์เจดีไปคุยกับทางหลวงพ่อจ้าววาดแล้วนะครับหลวงพ่อสมหมายท่านบอกว่านี่เป็นพระอุโบสถนะครับโบสถ์นะครับสวยงามมากๆเดี๋ยวเย็นนี้เราจะเก็บภาพดาวที่นี่นะครับ ภาพดาวที่นี่ไปฝากเอฟซีด้วยนะครับบริเวณโดยรอบนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่กว้างนะครับหลวงพ่อบอกว่าตรงนี้เนี่ยห่างวัดจะซื้อที่ดินเพิ่มจำนวนประมาณ10ไไร่นะครับเพื่อที่จะสร้าง อโบโสถสุกโบัวนะครับครับโอ้สวยงามมากๆข้างๆเขามีรถตัดหญ้าเนาะไม่ว่ากันแล้วก็มองเห็นทางพระแม่วนอืินนะครับอมองไกลๆก็จะเป็นพระพุทธรูป28องค์นะครับอยู่ทางด้านซ้ายของพระอุโบโสถนี่เป็นความ ลงตัวแล้วก็ศิลปะการผสมผสานระหว่างศิลปะของแบบเรียบง่ายนะครับคุณผู้ชมถ้ามาศรีสะเกดตั้ง GPS มาเลยนะครับนี่วัดหนองตะเคียนนี่คุณผู้ชมครับผมสำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพไว้ฝากทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย365วันนะครับไปได้ทุกวันเลยนะครับ Amazing Thailand ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ